รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมอยากจะพาทุกคนมาเลยครับบอกเลยครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญและเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมากแต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับเคยเกือบจะไม่อยู่แล้วถึง3ครั้งด้วยกันแต่ด้วยความสามัคคีของคนในชุมชนครับที่ช่วยกันรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมทำให้ป่าผืนนี้ยังคงอยู่และกลายเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญที่สุดของคนในชุมชนจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นครับวันนี้พลาดไม่ได้เลยครับผมจะพาทุกคนมาสัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้ที่เขาเรียกกันว่าป่าชุ่มน้ำบุญเรืองอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศวันหยุดของผมแบบนี้นะครับผมเนี่ยก็ชอบมาเดินเล่นตามธรรมชาตินะครับดูความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่านานๆทีซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างผมนะครับที่จะมีเวลาได้มาอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับนี่แหละครับคือความสุขที่ผมหาได้รอบๆตัวของผมนะฮะแต่ตอนนี้ครับผมติดอยู่ปัญหาเดียวครับ ปัญหาเดียวก็คือว่าจะออกไปยังไงอะเนี่ย
จะออกไปยังไงอะเนี่ย
หลงทางมาคนเดียวเนี่ย ช่วยด้วยช่วยหนูด้วยจ้า
ไอ้ยาไวๆแถวเนี้ย
อุ้ยเสียงคนใช่ไหมนั่น
เอ้า
ช่วยหนูด้วยจ้า ช่วยหนูด้วย พี่จ๋า
ไม่ได้
สวัสดีจ้ะพี่
ไม่ได้
สวัสดีครับพี่ผมหลงป่าครับพี่
อ๋อลง
เดินเล่นอยู่คนเดียวเพลินๆแล้วหลงป่าเลย
ครับ
สวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับพี่
ครับ พี่ชื่อเบิ้ม
พี่เบิ้ม
ครับเป็นคนเลย
พี่เบิ้มมาทำอะไรแถวนี้ครับพี่
ก็ มาดูป่า
มาดูป่า
มาดูป่าสนใจ
อันนี้เป็นประโยคคำถามหรือประโยคบอกเล่าครับมาดูป่ามาดูป่ามาดูป่า
ครับ
ไม่พี่มาดูป่าหรือมาดูป่า
มาดูป่าเดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นมาเดินเล่นป่าเหมือนกัน
มาดูป่าเขาเรียกว่า
แสดงว่าเราเป็นคนชอบธรรมชาติเหมือนกัน
ครับพอดีผมเป็นกลุ่มรักป่าบุญเรือง ครับ
โอ้แสดงว่าพี่เป็นคนรักษาผืนป่านี้เอาไว้ด้วย
ครับ
คือเมื่อก่อนแถวนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นบริเวณที่แบบอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วไหมครับหรือว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ มันเป็นป่าอยู่แบบดั้งเดิมอย่างนี้ประมาณป่าผืนนี้มีอายุประมาณ300กว่าปีละ
300 กว่าปีแล้ว
ครับป่าผืนนี้จะมีความสำคัญเรื่องของความเป็นหม้อข้าวหม้อแกงตองของคนในชุมชน
ครับ
เป็นแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ของคนในชุมชนเรื่อยมาเลยรักษาผืนป่าจนถึงปัจจุบัน เป็นพื้นที่เอกลักษณ์ทางชีวมณฑลนะครับ ไม่ค่อยมีคำว่าป่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยของเราเป็น seasonal wetland คือเป็นป่าชุ่มน้ำตามช่วงฤดูกาลถ้าหากว่าช่วงนี้ที่จริงเป็นช่วงฤดูฝนน้ำก็จะหนุนเข้าพื้นที่นะเต็มพื้นที่ป่าพื้นที่ก็จะเปลี่ยนจากป่าบกเป็นพื้นที่ป่าชุ่มน้ำ
แล้วแต่ฤดู ครับ
เวลาเราไม่สามารถเดินทางได้เราก็ต้องใช้เรือในการสัญจร
หุยน่าสนใจแล้วพี่น่าสนใจแล้วเอางี้พี่เบิ้มวันนี้ผมขอติดตามพี่ไปด้วยได้ไหมเพราะถ้าผมมาคนเดียวผมหลงแน่นอน
น่าสนใจ วันนี้จะ ครับ
พี่เบิ้มพาผมเที่ยวบริเวณป่าแถวนี้
ครับ
และก็บริเวณชุมชนด้วยว่าเขามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจที่รักษาผืนป่านี้เอาไว้ให้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ได้ไหมครับพี่
ครับ
ผมเป็นลูกน้องพี่วันนี้นะ
ครับ1 วัน
ผมตามพี่ไปเลยนะ
ครับ
โอเคพี่ถ่ายรูปให้ผมด้วยนะ
ครับ
ผมจะเอารูปลง IG ไปเลย let's go
วันนี้จะมาดูให้ฟอยรู้จักป่าชุ่มน้ำบุญเรืองนะครับเป็นป่าชุ่มน้ำตามช่วงฤดูกาลนะครับป่าของเรามีพื้นที่ประมาณทั้งหมดอยู่
ครับ
3,706 ไร่ ที่การใช้ประโยชน์กันทั้งหมดอยู่ 3 4 5 หมู่บ้านแต่วันนี้เราจะพาฟอยไปเดินป่าบุญเรืองเฉพาะป่าบุญเรืองหมู่2เรียนรู้ฐานการเรียนรู้ในพื้นที่
ครับ
5 สถานี
ครับ
นะมีฐานการเรียนรู้ที่1นะครับศาลพ่อปู่สลีบุญเรืองเราพูดถึงการใช้หลักความเชื่อในการดูแลของทรัพยากรอันที่2ป่านี้เหมือนถึงหม้อข้าวหม้อแกงตองนะครับของคนในชุมชนฟอยก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ฟอยต้องใช้เงินแต่ที่นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ไม่ต้องใช้เงินชาวบ้านอยากกินปลาไปหาปลาอยากกินหน่อไม้ไปหาหน่อไม้ยังไม่พอสามารถเอาไปขายสร้างรายได้ได้ด้วยอันที่ 3มีป่าเราเห็นว่าบรรยากาศมันดี
อืม อืม
มันเป็นเรื่องของการเก็บกักคาร์บอนเครดิตนะครับป่าบุญเรืองที่เนี่ยมีผืนป่า 1,473 ไร่เนี่ยสามารถเก็บกักคาร์บอนได้ 172,000 ตันอันที่ 4 ก็จะพูดถึงในเรื่องของ seasonal wetland มีความหลากหลายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ปีกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็อันที่5แล้วก็เป็นหนองปลาอู่
ครับ
เป็นบริการนิเวศตามช่วงฤดูกาลครับ
ครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะจริงๆแล้วมีทั้ง10
วิ ครับ
station 10 สถานีนะแต่ว่าวันนี้เรามีเวลาน้อยเรามาแค่5สถานี
ครับ
เราไปเที่ยวกันดีกว่าทั้ง 5สถานีมีอะไรกันบ้างไปเลยครับ
เดี๋ยวครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาชุมชนชุ่มน้ำหมู่บ้านบุญเรืองก่อนนะครับ
นะครับ อันนี้เดิมศาลพ่อปู่ก็จะอยู่ด้านในนะครับชาวบ้านก็มาร่วมสร้างศาลพ่อปู่ขึ้นไม้ที่แกะก็เป็นคำว่าสลีเนี่ยคือต้นโพความว่าเป็นสลีเนี่ยเกิดให้ความชุ่มเย็นก็เป็นที่มาของสลีบุญเรืองจะมาจากหมู่บ้านนะครับ ป้ายเดิมศาลเป็นเพียงแค่ศาลเพียงตาขนาดเล็กอันนั้นก็จะอยู่ข้างในอยู่เราก็ทำกันเรื่อยมาทุกวันที่6 เมษาก็ได้จัดกิจกรรมบวงสรวงพ่อปู่สลีบุญเรืองเอาชาวบ้านมาร่วมกิจกรรมนะครับที่แน่ๆก็คือเกิดความตระหนักสำนึกร่วมในเรื่องของทรัพยากรผ่านองค์ความเชื่อเป็นเรื่องเหมือนเรื่องการใช้ศาสนาหรือว่าความเชื่อเนี่ยความเคลื่อนสังคมไปด้วยครับ
ครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นจุดการเรียนรู้ที่1นะ
ครับ
นี่กำลังจะเข้าโซนที่เป็นป่าชุ่มน้ำของบุญเรืองแบบเต็มระบบใช่ไหมฮะ
ครับ ครับถ้าปกติแล้วน้ำจะท่วมตรงนี้เลย
ช่วงที่พี่บอก
ครับน้ำมันจะท่วมครับเริ่มจะเห็นความแตกต่างของพันธุ์พืชละนะครับ
บางปีเนาะ อันนี้ต้นอะไรครับพี่
อันนี้ต้นข่อยมัน
ต้นหอย
ต้นข่อยเหมือนกันนะครับ
เอิงชะเอิงเอิงเอิงเอ้ยอาจารย์สวัสดีอาเด็กที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่และสวัสดีผู้ใหญ่และที่ไม่ใช่เด็ก พี่ไม่เบรกเหรอนี่มันข่อยนี่มันชอย
วันนั้นมันฉ่อย ที่นี่ทางเหนือไม่มีมีแต่ซอ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฐานที่สองนะครับ
ฐานที่สองแล้ว
ฐานที่สองแล้วฐานที่สองที่เรามาพูดถึงหม้อข้าวหม้อแกงตอง หม้อข้าวแกงตองนี่ที่ความหมายของคนทางภาคเหนือก็คือว่าจะไปหากับข้าวเนี่ยคุณตั้งเตาไปหากับข้าวรอได้เลยนอกเหนือจากนั้นเป็นคือซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนที่เนี่ยที่เรามีเก็บข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยพบพันธุ์พืช102ชนิดนะครับเป็นพืชอาหารเป็นพืชสมุนไพร
ถือว่าเป็นแบบเป็นจุดที่มีพืชพันธุ์ต่างๆเอาไปประกอบอาชีพทำอาหารได้เหมือนอย่างที่พี่บอกอย่างที่เบิ้มบอกว่าเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตของท้องถิ่นชาวชุมชนบุญเรืองที่นี่ด้วย
ครับ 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 ครับ
เอาล่ะตอนนี้เราเริ่มเข้ามาในบริเวณป่าเริ่มทึบขึ้นเรื่อยๆนะ
นี่ เราจะเห็นไหมจะมีต้นไม้พันธุ์ต่างๆที่ขึ้นที่แตกต่างจากป่าจากที่อื่นนะครับตอนนี้เราที่เริ่มเราเห็นจะมีต้นข่อยต้น
อ๋อข่อยนี้คือแน่นอนอยู่แล้วประจำ
ข่อยชุมแสงปอบ
ปอบ
ต้นปอบ
หรือว่าโอ้ไม่เป็นไรนะอย่างนี้เหรออันนี้คือต้นอะไรพี่บอกก่อน
ต้น ปอบ ต้นปอบ อันนี้เขาเรียกว่าต้นชุมแสงมันจะมีความเงามันๆนะครับในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยใบของมันเนี่ยมันจะสะท้อนแสง
ครับ
ช่วงเดือนเพ็ญมันก็เลยเป็นที่มาของชุมแสง
จากแสงจันทร์ เขามีความสำคัญในระบบนิเวศยังไงพี่ต้นชุมแสงเนี่ย
ครับ อันไหนที่เป็นเฉพาะป่าชุมแสงอย่างเดียวเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นน้ำท่วมขังตลอด
โอเคก็
ก็จะเป็นที่แหล่งอนุบาลของพันธุ์สัตว์น้ำ
โอเค
เพราะว่าลูกของมันเราเจอลูกละลูกของมันเนี่ย
อ๋อนี่คือลูกชุมแสงเหรอ
มันจะแข็งมากหลังจากนั้นเวลาน้ำหลากเนี่ย มันก็ค่อยแตกแล้วเป็นอาหารของปลาชุดแรก
ข้างในเขามีเหมือนทับทิมเนาะ
เลยเป็นแหล่งอาหารของอนุบาลของปลาพันธุ์สัตว์น้ำพวกปลาเกล็ด
มาถึงโซนที่3ครับ
อันนี้เป็นจุดเกิดคาร์บอนมีป่าเหมือนมีปอด
เป็นเหมือนปอดของประจำชุมชนของเรา
ของ อาจจะว่าชุมชนเลยเราเป็นพลเมืองโลกป่าพื้นนี้ก็เป็นเรื่องของเป็นตัวแทนป่าของโลกป่าที่นี่มีอยู่
ครับ
1,000 ไร่สามารถเก็บกักคาร์บอนได้ 172,000 ตัน มันช่วยดูดซับควันละอองรถยนต์ไอเสียขนาดเล็กไม่น้อยกว่า 500,000 คันต่อปี
ครับ
การมีป่าเรื่องของบริการนิเวศป่าเนี่ยมีคนบอกว่าป่าที่นี่เป็นป่าเสื่อมโทรมหรือเปล่าจากการทำข้อมูลของเราเนี่ยป่าของเราเนี่ยความสมบูรณ์อยู่ทั้งหมดอยู่8เท่า มีไม้ใหญ่ต่อ1ไร่122ต้นต่อ1ไร่ก็มีไม้ขนาดกลางเนี่ย835ต้นต่อ1ไร่นะครับแล้วก็มีลูกไม้หรือเบี้ยไม้ขึ้นมาทดแทน
โอ้
2,204 ต้นต่อ1ไร่สังคมพืชของเรายังมีความอุดมสมบูรณ์ในการเก็บกักคาร์บอนอยู่ครับ
ครับอันนี้คือโซนที่3นะครับผมป่าสวยมาก
ครับ ครับ
คือเนี่ยตอนนี้เราเดินมาถึงประมาณจะ 11 โมงแล้วอากาศยังเย็นอยู่เลย
ครับ
นะครับโอ้โหสดชื่นจริงๆ
ต้น
สนับสนุนโดย ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สนับสนุนโดย ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวย นี่คือแม่น้ำอะไรมีชื่อแม่น้ำไหมฮะ
แม่น้ำอิง
แม่น้ำอิง
เดิมนี่ไม่ใช่ชื่อแม่น้ำอิงนะ เดิมเขาเรียกว่าแม่น้ำเพียงตาหรือขุนภูแม่น้ำอิงก็จะมีต้นกำเนิดมาจากพะเยาอย่างเงี้ยครับที่ไหลผ่านจังหวัดพะเยาเชียงราย
โอ้ my god
นี่คือต้นเดือเกลี้ยงเดือชุมพรเลยดูชุมพรนะครับ
โอ
มัน้ก็จะเป็นลักษณะ กินดิบได้สดได้สุกได้แล้วแต่คนกินแต่มันมีปัญหาเรื่องของแมลงหวี่ ที่อยู่ข้างใน
อ๋อ
นะครับเขาจะอยู่ตรงไหน
แกะ อ๋อมันจะ
มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นทั้งเป็นพืชเบิกนำแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของนกของแมลงของ สัตว์ผู้ล่าอย่างกับอีเห็นชะมดแผงหางปล้อง
ต้นนี้นี่พี่เบิ้มว่าอายุประมาณเขากี่ปี
น่าจะประมาณ
ร้อย
ได้อยู่ครับ
กว่าเนอะ
ครับ
ต้องไม่ต่ำกว่า100เนอะอย่างเงี้ยประมาณ3คนโอบนะผมว่านะ
หมู่นี้เราอาจจะเจอฝูงควายด้วยพอเราเห็นรอยมันมากินลูกเดือด้วย แล้วก็ช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์
ยังอุ่นอยู่เลยนะฮะ นี่ยังอุ่นอยู่เลยนะฮะยังอุ่นอยู่เลยนะฮะผมคิดว่าเขาน่าจะหลุดจากตรงนี้ไปประมาณสัก4 กิโลที่แล้วนะฮะเพราะว่ารอยเท้าเขายังอุ่นนะฮะเดี๋ยววันนี้เราตามหากันนะฮะชาว รายการพอดีครับว่าเราจะเจอฝูงเพื่อนๆของผมฝูงเพื่อนๆของผมฝูงเพื่อนๆของผมหรือเปล่าไปครับ ฝูงควายครับ
มาถึง
ครับ
ฐานที่ 4 Seasonal Wetland ป่าชุ่มน้ำตามช่วงฤดูกาลที่เราเดินมานี่ก็เราจะเห็นว่ามีการใช้ประโยชน์
ครับ
ทั้งคนทั้งอะไรเนี่ยแต่จริงๆมันมีการใช้ประโยชน์ผ่านผืนป่าตามวงรอบก็มีการทำข้อมูลระหว่างชุมชนนะครับ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่มาสนใจเรื่องของในพื้นที่เราก็มีการเก็บนะครับสัตว์ปีกที่ไม่ว่าจะเป็นไก่ป่านะครับไก่ป่าหรือนกที่เป็นนกประจำถิ่นนกอพยพตามช่วงฤดูกาลนะครับเราก็พบว่าสัตว์ปีกเราพบถึง90 ชนิดนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีการเก็บ สัตว์ผู้ล่าขนาดเล็กด้วยไม่ว่าเป็นกระต่ายป่าแล้วก็เจอนะครับชะมดแผงหางป้องแมวดาวอีเห็น
ครับ
แล้วก็นากนะครับ
อันนี้คือชุมชนเรามาช่วยกันเก็บข้อมูลหรือว่าเรามี
ครับในตัวของชุมชนช่วยชุมชนก็เป็นนักวิจัยเขาเรียกว่าการทำข้อมูล
ส่วนอื่นอ๋อด้วยเหรอชุมชน ครับ
ท้องถิ่นหรือวิจัยไทยบ้านนะครับก็มีการเก็บข้อมูลเรื่องของ
ครับ
ข้อมูลเรื่องผักเรื่องของพืชนอกเหนือก็จะมีการทำของข้อมูลเรื่องของสัตว์ในพื้นที่
ครับ
ครับ
ก็คือฐานนี้ให้เห็นในความอุดมสมบูรณ์นะของป่าชุ่มน้ำแห่งนี้ของชุมชนบุญเรืองแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่นะครับพอเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นป่าเริ่มทึบขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้นข่อยนี่เยอะมากแล้วก็เถาวัลย์เยอะมากนะครับมีหลากหลายได้ไหมพี่ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ด้วย
ครับ ครับ แต่ตอนนี้ปีนี้น่าจะเรายังไม่เจอเห็ดที่เป็นนั่นนะครับ
นี่นะนี่คือส่วนหนึ่งนะที่เขาบอกว่าเป็นการย่อยสลายของระบบนิเวศก็คือ
เห็ดแข็ง เห็ดนอกจากเป็นแหล่งอาหารแล้วมันก็จะเป็นแหล่งรายได้ของคนในชุมชนนะครับบางเห็ดบางอันที่กินได้บริโภคได้เราจะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นเชื้อรานำร่องหลังจากนั้นก็จะมีพวกมอสพวกไลเคนขึ้นมาเพิ่มครับ
นี่นะเนี่ยใบไม้ก็กำลังร่วงนะฮะกำลังแบบสวยเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใบไม้ผลิแหละนะครับ
ใช่ ไป
สวยเลยไป
ต่อใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อีกหนึ่งจุดนะครับจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดการเรียนรู้
ครับ
จุดนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
อันนี้ก็เป็นหนองปลาโอ
เดี๋ยวนะหนองปลาโอนี่คือหมายความว่ายังไงพี่หนองปลาโอ
หนองเป็นที่น้ำขัง
หนองน้ำอ่ะ
เป็นหนองน้ำ โอหมายถึงปลามันกว่าจะเข้ามามันอยู่ในป่ากว่าจะเจอปลาโอ้ปลามันเน่าแล้วมันโอมันเน่าก็เลยว่าหนองปลาโอก็ชาวบ้านกว่าจะเข้ามาเจอเพราะว่ามันตรงนี้มันแห้ง
อ๋อ ครับ
กว่าจะชาวบ้านจะเข้ามาหามีแต่ปลามันเน่าเสีย
ครับ
ไปหมดแล้วเลยเข้ามาไม่ทัน
อืม อืม
ก็เลยเป็นชื่อมาของหนองปลาโอ
หนองปลาโอ
ในช่วงดูน้ำหลากน้ำจากแม่น้ำอิงแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะเข้ามาในตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่อนุบาลวางไข่
ครับ
ของพันธุ์สัตว์น้ำเมื่อปลาก็เป็นแหล่งอาหารทั้งของคนเป็นของแมลงของสัตว์ผู้ล่า
ครับ
เสือปลาแมวดาว
ครับ
พวกอีเห็นบางกลุ่มที่กินเนี่ยมีเหยี่ยว มีนกเป็ดน้ำก็มาอาศัยหลบภัย
ครับ โอ้เขาลงมาถึงตรงนี้เลยเนาะ
ก็เลย ครับถ้าในช่วงฤดูน้ำหลากมันก็จะมี วงรอบการใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะครับวันนี้ก็ได้ดีใจที่ได้พาน้องฟอยมาเดินดูป่าชุ่มน้ำ
เราจะได้ออกป่าแล้วใช่ไหมครับพี่
ได้เดินป่า
นี่ผมหลงป่าผมต้องมาเดินกับพี่
น้องแล้ว ครับ ครับ
อีกประมาณชั่วโมงนี้
ครับ
ผมมาว่าอยากไปแบบออกไปนั่งคุยนอกๆป่าแบบบรรยากาศดีๆหน่อยเผื่อได้ไปดูแบบว่าชุมชนของพี่ว่าเขามีการแบบอนุรักษ์ผืนป่านี้ยังไงด้วยเดี๋ยวคุยกันเพิ่มเกี่ยวกับผืนป่าแห่งนี้ด้วยดีไหมครับพี่
ครับ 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 ครับ
พาผมออกไปหน่อยครับพี่
ครับ
ผมหลงทางครับ
ครับ
เชิญครับ
ไป ไป
เอาละพี่เราได้ออกมาจากป่าสักทีนะจากที่ผมเห็นนะถึงความอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะพี่ผมอยากรู้ว่า คืออะไรที่ทำให้เรารักษาความชุ่มชื้นหรือความอุดมสมบูรณ์ได้ถึงทุกวันนี้หรือว่ามีการจับมือกันยังไงหรือให้ความรู้กับคนในชุมชนยังไงครับพี่
กลไกของชุมชนนะครับ
ครับ
มันก็มีการพูดและสื่อสาร กันมาผ่านการใช้ประโยชน์ที่ยึดโยงกันมาตั้งแต่อดีตนะครับทำให้เกิดความสำนึกและห่วงแหนของคนในชุมชนนะครับวันนี้ก็ได้พาฟอยมารู้จักกับกลุ่มคนของตัวแทนของชุมชนเนี่ยที่ได้ทำงานจนถึงปัจจุบันนะครับจนถึงมาเป็นป่ามาจนถึงพ.ศ.ปัจจุบันนะครับ
ครับ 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 นี่ตรงนี้รออยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ท่านประธานบอกเกินนานเหลือเกินเมื่อไหร่จะเข้าผมครับพี่สวัสดีครับคือจริงๆแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วแหละแต่กว่าเราจะเข้าเนี่ยโอ้โหพ่อบอกว่าโอ้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยนะ
ครับเอาแล้วครับ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ครับ
สวัสดี
เชิญเลยครับประกบตรงนี้เลยนะ
เชิญครับเชิญครับ อันนี้ก็เป็น
สวัสดีนะครับนี่คือกลุ่มสมาชิก
ประธานนะครับ
กลุ่มบ้านบุญเรือง
ครับอันนี้เป็นประธานกลุ่มรักป่าบุญเรือง
ครับผมอันนี้ก็คือกลุ่มผนึกกำลังนะที่ทำให้ชุมชนเหล่านี้เนี่ยยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียวแบบนี้อยู่ด้วยนะครับพ่อสวิทย์เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เกือบจะไม่ได้อยู่แล้วถึง3
ก็จะให้ ครับ
ครั้ง เกือบจะมีกลุ่มคนเข้ามาทำอย่างอื่นแทนใช่ไหมตรงนี้เกิดอะไรขึ้นตอนช่วงนั้น
ใช่ สมัยนั้นก็มี ลงบ่มใบยาเข้ามาลุก มาตัดไม้
อันนี้โทษทีนะพ่อย้อนไปเมื่อกี่ปีแล้ว
อ่า
30-40 ปีได้ไหม
ใช่
ประมาณนั้นนะ 30-40 ปีที่แล้วนะ
ใช่พวกเราชาวบ้านก็สมัยนั้นรุ่นพ่อนะเขาก็คุยกันขอทีเถอะว่าถ้ามาทำแบบนี้ก็ป่าเราก็คงจะหมดไปก็คุยกันรู้เรื่อง
รอบแรกไปคุยกันรู้เรื่องจบไปเอารอบที่2ต่อมาห่างกันกี่ปีครับคุณพ่อ
ใช่ โอ้น่าจะเกือบ20 ปี
โอ้ห่างกันเป็น20 ปีก็ไม่นานมานี้นะ
รัฐบาลสมัยนั้น เขาก็สั่งให้ทหารมาจัดสรรพื้นที่ให้ถามชาวบ้านก่อนพวกเราก็ผนึกกำลังบอกว่าไม่ให้แล้วนะก็ยกเลิกไป
นี่รอบที่2นะผ่านไปได้ด้วยดีนะคุยกันรู้เรื่อง
หลังสุดก็เป็นเรื่องของเขตเศรษฐกิจชายแดนใน AEC นะครับก็เป็นครั้งค่อนข้างจะเป็นมโหฬารนะครับจะให้
อันนี้คือรอบสุดท้ายที่เกือบจะเสียพื้นที่ตรงนี้ไปแต่เราผ่านไปได้ด้วยยังไงครับคุณพ่อครับ
ครับ
ผ่านมาด้วยเราสามารถรวบรวมข้อมูลเดิมๆที่เราศึกษามารุ่นต่อรุ่นเนี่ย มาคุยให้เขาให้เข้าใจว่าทำไมเราจึงหวงแหนไว้
นี่คือสิ่งที่ทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยเขายังเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำบริเวณนี้ทำให้บ้านบุญเรืองเนี่ยยังมีพื้นที่สีเขียวอยู่ตรงนี้แล้วก่อนหน้านี้แล้วคุณพ่อเราให้ความรู้กับคนในชุมชนอย่างเนี้ยอย่างสมาชิกที่เจ้าประจำอย่างนี้เนี่ยรุ่นใหญ่เงี้ยเขารู้อยู่แล้วแหละแต่วัยรุ่นรุ่นใหม่ๆรุ่นเด็กๆอย่างรุ่นอย่างเงี้ยพี่เบิ้มเงี้ย
อยากจะให้ อยากจะให้กลไกเพราะว่าก่อนจะส่งทอดการใช้หลักความเชื่อในการดูแลของ ทรัพยากรนะครับ
ครับ
ผ่านรุ่นสู่รุ่นการใช้องค์ความรู้ของชุมชนเรื่องของงานวิจัยไทยบ้านนะครับที่ชาวบ้านช่วยกันทำประมูลประวัติชุมชนเรื่องของฐานทรัพยากรและความหลากหลายทางชีวภาพจนทำที่ว่าหน่วยงานของภาครัฐได้รับการยอมรับและสนับสนุนมันก็ไปต่อยอดในเรื่องของสถานการศึกษาในพื้นที่แล้วก็ได้มาเข้ามาสนใจในพื้นที่ป่าชุ่มน้ำบุญเรืองนะครับ
ครับ ครับ ครับเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการแบ่งกิจกรรมด้วยในการที่ทำให้คนในชุมชนมีการรักป่ามากขึ้นด้วยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับคุณพ่อครับ
เมื่อก่อนนี้ เรามีหลักความเชื่ออย่างพ่อปู่สลีเมื่อก่อนอยู่ข้างในป่าเดี๋ยวนี้เอาออกมาประดิษฐ์อยู่ตรงนี้ให้พวกเราเนี่ยผ่านไปผ่านมารวบรวมจิตใจว่าเขาดูแลรักษาป่าเราตั้งแต่สมัย
ครับ เรายังเด็กอยู่เลยยังไม่เกิดเลย
เรายังเด็กเรายังไม่เกิดก็มีนะ
ครับ
มันเรื่องเป็นอย่างนี้
ครับ
เรื่องที่สองก็ให้กว้างขึ้นไปอีกก็คือ การบวชป่า
บวชป่า
เราเคยได้ยินว่าบวชคนเนาะเอาคนเราไปบวชอันนี้บวชป่านี้บางคนเขาก็
ครับ ครับ
ไม่เคยได้ยินว่าบวชป่าทำไงร้อยเรียงเอาทุกแขนงน่ะมารวมกันที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดเป็นงานบวชป่าขึ้น
ก็เป็นเหมือนกุศโลบายคือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกี่ยวกับความเชื่อให้คนมีจิตสำนึกในการรักป่ามากขึ้นมีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำคู่บ้านคู่เมืองของชุมชนของเราแล้วก็มีการบวชป่าให้คนเนี่ยยังรักษาผืนป่าไว้แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆโตเนี่ยโหบางต้นอายุมากกว่า300ปีอย่างที่เบิ้มบอกเนาะก็เก็บเขาไว้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ให้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วย
ใช่ใช่
นะครับผมเห็นบอกว่ามีสิ่งที่เราได้จากป่าด้วยที่เขาให้คืนกับเรามาด้วยเป็นพวกอาหารต่างๆของที่หายากอยู่ในป่า
ใช่ อ่า
ครับหน้านี้เป็นฤดูกาลของหน้าหน่อไม้ตั้งแต่เมษาพฤษภาเนี่ยจะเป็นเรื่องของหน่อไม้แล้วก็เป็นผักตามฤดูกาลนอกจากเป็นคลังอาหารแล้วมันยังเป็นรายได้ของคนในครัวเรือนที่เขาผ่านจากป่าเข้ามา
ครับ ครับ โหมีหาปลาหาหน่อไม้หาของป่าหาผักตามป่าผักบางอย่างหายากก็มีแต่ว่าผืนป่าแห่งนี้ยังมีอยู่เห็นว่าวันนี้เขากำลังหาอยู่ด้วยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทีมสมาชิกพวกเราเนี่ยก็เดี๋ยวไปหากันด้วยนะว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นยังไงไปฮะไปดูเลยดีกว่า
ไปดูกัน
ไปครับไปคุณพ่อ
สนับสนุนโดย ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สนับสนุนโดย ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
อันนี้จะเป็นเรื่องของ บอกกล่าวตามความเชื่อของเราว่า วันนี้ฟอยมาก็เหมือนว่ามาช่วยให้การถ่ายทำอะไรดีแล้วก็มี
เหมือนเราก็พูดกับท่านบอกว่าขอนะพ่อนะวันนี้ลูกมาถ่ายทำขอให้ถ่ายโดยราบรื่นอากาศไม่มีฝนไม่มีอะไรเนาะ
หรืออย่าได้เจ็บได้ไข้อย่าได้มีอุบัติเหตุอะไร เวลาเดินป่าเนี่ยนะ
ให้เจริญ ให้
อย่าได้มีขวากมีหนาม
เจริญก้าวหน้าหน้าที่การงาน
พ่อเคยเจอไหมเคยเจอเราเคยมาตอนเด็กๆวัยรุ่นเราไม่ขอแล้วเราเคยเจออะไรแปลกๆไหม
ก็หลงป่า
นี่ไงใช่ไหม
หลงป่าแล้วก็ยกมือไหว้ หลวงปู่เจ้าที่เจ้าทางนะ ช่วยพา ลูกๆออกทางถนน ด้วยเฮ้อย่างเงี้ยก็เป็นทำนองนั้นอย่างมาหาปูหาปลาเนี่ยต้องขอนะขอนะวันนี้ขอปลานะขอให้ได้เยอะๆนะอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นความเชื่อที่รุ่นต่อรุ่นเขาส่งมา
อย่างน้อยเราก็สบายใจที่เราได้ขอท่านก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เหมือนจากสิ่งที่ไม่เห็นกลับกลายเป็นที่อารักษ์ดึงคนและชุมชนเข้ามาร่วมเรื่องสำนึกแล้วก็ดูแลกิจกรรมจากป่าเรื่อยมาครับ
นี่ถึงอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ทางฝั่งนี้หาใบชะพูได้เยอะนะตะกี้เขาไปเก็บมาแล้วก็บริเวณรอบๆต้นไผ่หนามเนี่ยก็จะมีหน่อไม้เยอะโหนี่คือ ซื้อไหนมานี่ซื้อกาดไหนมานี่
กาดนี่แหละค่ะ
ตรงนี้เลยอะฮะ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตประจำพื้นที่ของเขานะฮะตรงนี้ นี่นะ
<laughs>
เอาละครับตอนนี้เราต้องเสียงเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้แม่เขาบอกว่าเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวปลามันหนีนะครับตอนนี้เราอยู่ใต้สะพาน
แม่น้ำอิง
แม่น้ำอิงนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่
ครับ ครับ
ชุมชนของเขาเลยนะครับมีการ
ยกยอ
ยกยอ
หรือว่าสะดุ้งนะยกยอหรือสะดุ้งเราจะเห็นว่าเครื่องมือก็แตกต่างกันไปถ้าเวลาน้ำมาใหม่ๆไอ้ที่ริมตลิ่งนี่ก็จะมียกยอมีเบ็ดน้ำลึกหน่อยก็มีบั้งไซมีไซกระตงกระตั้มนะครับ
ยกยอหรือว่าสะดุ้ง และนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของกิจกรรมที่คนในชุมชนนะครับได้ใช้ประโยชน์จากป่านะครับที่เขาอนุรักษ์หรือว่าหวงแหนนะครับให้ยังมีระบบนิเวศแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์อยู่แบบนี้นะครับเอาล่ะพี่เราได้เห็นบรรยากาศกิจกรรมมาแล้วได้เห็นว่าชาวบ้านต่างๆที่เขาอยู่บริเวณนี้เนี่ยเขามีวิถีชีวิตยังไงทำมาหากินยังไงเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันให้ต่อดีกว่านะพี่นะไปเลยครับ
ครับ ปล่อยให้ยายเขายกยอต่อไป
ครับผมได้กี่ตัวแล้วจ๊ะ
<laughs>
วันนี้ทั้งวันเลยนะครับต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเห็นถึงความสามัคคีนะของพื้นที่ป่าชุ่มน้ำบ้านบุญเรืองนะครับว่าเป็นการรักษาผืนป่านี้เอาไว้ระบบนิเวศยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ <laughs> เอางี้นะครับเห็นผมรับทราบมาว่าได้รับรางวัลด้วยล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ได้รางวัลอะไรมาบ้างครับพี่เบิ้ม
ครับแล้วก็ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว
ครับ
ก็เป็นตัวแทนของชุมชนแล้วก็เป็นเครือข่ายป่าชุ่มน้ำ
ครับ
ลุ่มน้ำอิงบนการจัดการ บนฐานทรัพยากรที่ยั่งยืนโดยชุมชนนะครับที่ได้รับปี 2565 นะครับเป็นครั้งที่ 21 ที่เราได้รับรางวัลก็เกิดความภูมิใจที่ว่าที่เราอยู่กับทรัพยากรเนี่ยจนถึงวันนี้จนได้เห็นที่เราได้รับรางวัลอันนี้เป็นตัวช่วยการันตีในการอยู่กับทรัพยากรอย่างอยู่ร่วมสงเคราะห์แบบยั่งยืนครับ
ครับถามหน่อยท่านประธานกลุ่มนะครับในฐานะที่เราได้รับรางวัลนี้แล้วเนี่ยจากการที่เราได้ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันนี้ในรุ่นของเรารู้สึกไงบ้างที่เราได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
ในรุ่นของพ่อ ก็รู้สึกดีใจนะที่ ได้อนุรักษ์ส่วนนี้มาจนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวแล้วรุ่นต่อไปก็จะพยายามให้เขาได้เข้าใจ บทบาทหน้าที่หรือการอนุรักษ์ของรุ่นพ่อก็พยายามจะให้คนหนุ่มๆรุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามาสัมผัสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เห็นว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีอยู่ตลอดทุกๆปีอยู่แล้วใช่ไหมครับสำหรับพื้นที่ป่าชุ่มน้ำบ้านบุญเรืองมีกิจกรรมอะไรบ้างตลอดทั้งปีนี้เห็นว่ามีการช่วยกันฟื้นฟูป่าตลอดเลยมีอะไรบ้างครับท่านประธาน
กิจกรรมก็สืบชะตาป่าสืบชะตาแม่น้ำพร้อมกันไปด้วย สองชื่อแต่งานเดียวนะ
ครับ
ได้รวบรวมเอาคนในพื้นถิ่นทั้งตำบลหรือตำบลใกล้เคียงขยายวงกว้างได้พอสมควรเรื่องการบวชป่า
ครับ
ก็บวชมา รู้สึกว่าจะ3 ครั้งมีการชื่นชมของคนในพื้นที่อำเภอเชียงของหรืออำเภอใกล้เคียงเป็นอย่างดีได้รับตอบรับเป็นอย่างดีมาก
นอกเหนือจากใช้ในเรื่องของ ส่งเสริมในเรื่องกิจกรรมในเรื่องกิจกรรมในหลักความเชื่อในการดูแลอนุรักษ์แล้วเนี่ยผ่านงานข้อมูลกันงาน
ครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
ในการดูแลของทรัพยากรเนี่ย เราทำให้เป็นเรื่องของเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อไปเสริมให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาเลยเห็นถึงความสัมพันธ์นอกเหนือจากที่เขาไปเรียนรู้แต่หลักสูตรแกนกลาง แต่จนลืมว่าต้นทุนของทรัพยากรเนี่ยเป็นต้นทุนของธรรมชาติที่มันอยู่กับชุมชนรู้เห็นรู้ค่ารู้จักความพอดีที่อยู่กับทรัพยากรนะครับอยากเห็นทรัพยากรผ่านบริบทที่สังคมต้องการ
จากที่เราเห็นนะครับว่าบริเวณพื้นที่ป่าชุ่มน้ำบ้านบุญเรืองเนี่ยนะครับมีการใช้ทรัพยากรอย่างพอดีไม่มีการใช้แต่ประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็ไม่มีการเอาไปจำหน่ายเกินเห็นแก่ตัวนะครับผมสำหรับในความหมายของพี่คำว่าพอดีคืออะไรครับพี่เบิ้มก็ได้ฮะในตัวแทน
ครับตัวแทนของชุมชนนะครับ
ครับ
มันความพอดี บนภายใต้ฐานทรัพยากรที่เราอยู่เราพอกิน
ครับ
เราพอใช้ใช้อย่างงานอย่างเหมาะสมเกิดความพอดีพึงพอใจของคนในชุมชนความพอดีเหล่านี้มันเกินคุณค่า ความพอดีที่มีมูลค่าจนนำไปสู่ความพอดีอยู่ดีกินดีของคนในชุมชนครับ
โอ้โหนี่นะฮะนี่คือความพอดีของทุกคนนะสังเกตไหมว่าพอทุกคนมีความพอดีทุกคนมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสสุดท้ายนี้ให้คุณพ่อท่านประธานกลุ่มฝากหน่อยเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่แค่พื้นที่ของเราหมายถึงว่าทั้งโลกทั้งประเทศของเราครับ
การอนุรักษ์ป่าเป็นสมบัติของโลกเราก็ว่าได้อยากจะบอกให้บ้านไหน ในประเทศไทยที่มีป่าไม่มากเหมือนบุญเรืองก็ได้ มีสัก 40-50 ไร่หรือกี่ไร่ก็ได้ถ้าว่าเป็นป่าที่สาธารณะควรจะดูแลรักษาไว้ ซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ใช้สอยเป็นประโยชน์หม้อข้าวหม้อแกงของพวกเราได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอยากจะผ่านไป ในประเทศเราเนี่ยป่าก็รู้สึกว่าจะลดน้อยไปทุกปี
ครับ
แต่ว่าถ้าใครมีมากมีน้อยก็พยายามจะขยายแล้วก็ส่งต่อให้ลูกหลานได้ชื่นชมเป็น โลกสีเขียวในประเทศไทยต่อไป
นี่แหละครับคือความพอดีนะครับสำหรับกลุ่มของเขานะครับชาวบ้านบุญเรืองนี่เองนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเองก็เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าธรรมชาติเนี่ยเขาให้เรากลับมาเยอะแล้วเราต้องใส่ใจธรรมชาติบ้างนะครับเหมือนอย่างกลุ่มชุมชนเหล่านี้กลุ่มชุมชนพื้นที่ป่าชุ่มน้ำบ้านบุญเรืองนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับที่รักษาผืนป่านี้ไว้ให้เป็นปอดของชาวโลกแล้วก็ชาวจังหวัดเชียงรายด้วยขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าพวกพี่ๆเขาเนี่ยเป็นตัวแทนคนลุ่มน้ำอิงตัวแทนคนไทยที่เป็นคนที่ได้ดูแลฐานทรัพยากรธรรมชาติให้ส่งต่อถึงลูกหลานเป็นตัวแทนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของคุณค่าทรัพยากรในพื้นที่และช่วยกันดูแลทรัพยากรเหล่านี้และที่สำคัญนะครับยังมีส่วนในการช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้อีกด้วยพวกเราคนไทยเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการพอดีหมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์นี้ ถามว่าชุมชนบุญเรืองเคยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ครั้งที่เท่าไหร่ ปีอะไร ข้อที่ 1 ครั้งที่ 20 ปีพศ 2564 หรือข้อ 2 ครั้งที่ 21 ปีพศ 2565 พิมพ์คำตอบพร้อมบอกว่าชอบช่วงไหนของรายการ เพราะอะไรผู้ที่ตอบคำถามถูก และให้เหตุผลโดนใจทีมงาน รอลุ้นรับของรางวัลจำนวน 2 รางวัลไปได้เลยครับ สามารถตอบคำถามผ่านทาง Facebook รายการพอดี ได้ตั้งแต่ตอนนี้ และติดตามรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลท้ายรายการในสัปดาห์ถัดไปได้เลยครับ และนี่คือผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ มาได้ ไม่ใช่วันของเฮา